สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหมียวก็เข้ามาให้กำลังใจทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นไงคะ เริ่มต้นปี 2021 ตอนนี้เหมียวคิดว่าทุกคนคงกำลังเนาะยังอยู่ในช่วงเวลาพักผ่อนกันอยู่ใช่ไหมคะ ก็เริ่มต้นปีนะคะ <laughs> เหมียวก็อยากจะส่งนะความ พลังดีๆนะคะ แล้วก็ความคิดดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ ให้ปีนี้นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ เป็นเศรษฐีทุกคนเลยนะคะ ขอให้ความรักก็ดีนะคะ การงานก็ดี การเงินก็ดีนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะแข็งแรงนะคะ การเงินแข็งแรงนะ การงานก็เติบโต ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนเลยนะ แต่ว่าพรอะไรก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ เหมียวก็พูดกับ partner ธุรกิจเหมียวว่าเนี่ยรู้ไหมว่าหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเนี่ยก็อยู่ที่ใจของเรานะคะ เหมียวก็บอกให้พรกับ partner ธุรกิจเหมียวไป <laughs> ให้พรไปกับทีมงานของเหมียวนะ บอกว่าเนี่ยให้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ไว้3หลวงพ่อนะ คือ1หลวงพ่อสติให้หลวงพ่อสติ ไม่ต้องไปบนบานนะที่วัดที่ไหนละ ให้มีหลวงพ่อ3หลวงพ่อนี้เอาไว้แล้วเดี๋ยว คุณก็จะทำมาค้าขายร่ำรวยนะ ความรักคุณก็จะดี การงานคุณก็จะดี การเงินคุณก็จะแข็งแรง สุขภาพก็จะดีด้วยนะ 1ก็คือหลวงพ่อสติ <laughs> เพราะต้องมีหลวงพ่อสตินะ ต่อไปก็ให้อีกรูปหนึ่งก็คือหลวงพ่อ นิ่ง หลวงพ่อทน <laughs> หลวงพ่อนิ่ง หลวงพ่อทนนะ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในชีวิตก็ต้อง นิ่งได้ ทนได้ รอได้ ช้าได้ แล้วชีวิตจะได้ดีนะคะ นิ่งได้นะ ทนได้นะคะ ช้าได้นะ ช้าเพื่อเร็วนะ ไม่ต้องใจเร็วด่วนได้นะ ช้าเพื่อเร็วนะคะ แล้วก็ รอได้นะ คนสมัยนี้รอไม่ได้นะ อะไรก็ต้องแบบว่าได้ทันทีนะคะ ได้แบบว่าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นข้อทำให้เราอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้ เพราะนั้นวันนี้ค่ะเหมียวอยากให้คุณเนี่ย นะมีความ พกหลวงพ่อไว้3หลวงพ่อก็คือหลวงพ่อสตินะคะ หลวงพ่อนิ่ง หลวงพ่อทน แล้วก็หลวงพ่อขยัน <laughs> อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อที่ดีมากนะคะ ก็ขอให้ มีความขยันนะ เพราะว่าชีวิตของคนเราน่ะ ถ้าเราไม่มีความขยันแล้วต่อให้เราได้งานที่ดีโอกาสดีแค่ไหนนะ การเงินมันก็ไม่สามารถเติบโตได้ เพราะว่าเราเกียจคร้าน ว่าความเกียจคร้านเนี่ยมันก็จะเป็นมิตรกับเราในวันนี้เนาะ แต่ว่ามันก็จะทำให้เราเนี่ย มันเป็นศัตรูนะของชีวิตเราในภายหน้านะ ให้ไว้3หลวงพ่อนะ ก็หลวงพ่อนิ่งนะคะหลวงพ่อนิ่ง หลวงพ่อทน อันนี้หลวงพ่อแรกที่อยากให้เพื่อนๆนะ พกติดตัวไว้เลยนะ ในปี 2021 หลวงพ่อสตินะคะ ทำอะไรคุณก็ต้องรู้ตัวนะคะอย่าเป็นคนที่แบบว่า ทำตามอารมณ์ตามใจตัวนะ เพราะว่ายิ่งเราทำตามอารมณ์ตามใจตัวนะ เราอาจจะสูญเสียนะคะ โอกาสดีๆทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ เวลาที่เราตัดสินใจอะไรตอนที่มันเราดีใจเกินไปหรือว่าบางทีเรา ทุกข์ใจอยู่เศร้าหมองใจอยู่นะ การตัดสินใจของเรามันก็จะไม่ปกตินะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสผิดพลาดมันก็จะสูง นั้นก็ต้องมีหลวงพ่อสตินะคะ เอาไว้ แล้วก็อีกหลวงพ่อหนึ่งก็บอกแล้วว่าหลวงพ่อขยันนะคะ ซึ่ง ความขยันเนี่ยเป็นบิดาของความร่ำรวยนะคะ ความขยันนะคะ ความขยันหมั่นเพียรนะ เป็นบิดาของความร่ำรวยนะ เพราะฉะนั้นอยากรวยอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีความขยันด้วยนะ ไม่ต้องอยากก็ได้ แต่ว่ามีความขยันน่ะ เดี๋ยวก็รวยเองนะ ไม่ต้องอยากรวย ไม่ต้องอยากสวย ไม่ต้องอยากดัง แต่ถ้าเราขยันนะ เราอดทน เราเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย เราทำมากพอนะ ทำอะไรเรามีโฟกัส แล้วเราก็ทำมากพอ เดี๋ยวการเงินของเราก็จะเติบโตนะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเรานะ แล้วก็ธุรกิจเราก็ เติบโตแน่นอนนะ คนที่ทำอะไรแบบสามารถทำสิ่งที่ยาก ทำสิ่งที่ไม่ถนัด แต่สามารถอดทนทำได้ยาวนานพอ แล้วก็ต้องทำมากพอด้วยนะ คือไม่ใช่ทำวันเว้นวัน หรือว่า7 วันทำครั้งหนึ่งนะคะ หรือเดือนหนึ่งทำประมาณ1ครั้งแบบนี้นะ มันไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะ มันเดินสวนทางกัน เพราะนั้นวันนี้ถ้าคุณต้องการให้ธุรกิจของคุณนะ เติบโตนะ แล้วก็การเงินของคุณแข็งแรงจริงๆ คุณต้องทำสิ่งนั้นแหละ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะ ให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ และก็ทำมากพอด้วย ต้องมากพอด้วยนะคะ ต้องทำเหนือค่าเฉลี่ยของคนส่วนใหญ่อะ นึกออกไหม ถ้าคนส่วนใหญ่ทำอยู่ที่ 60% คุณก็ต้องทำอยู่ที่ 70-80 นะ เปอร์เซ็นต์เลยนะ คุณถึงจะประสบความสำเร็จได้นะ อันนี้ก็ให้ไว้สามหลวงพ่อ เพื่อนๆทันหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้นะ ชีวิตของเรานะ มันอยู่ที่ สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ความเชื่อและก็ความคิดของเราเอง ก็คือเหมียวพูดเสมอว่าสุดท้ายแล้วคุณจะมีชีวิตเท่าๆกับระดับความคิดและความเชื่อของคุณเองนะ คุณจะมีระดับชีวิตเนี่ยเท่าๆกับความคิดและก็ความเชื่อของคุณเองเลยนะ ถ้าคุณมีความเชื่อที่ดีต่อชีวิตของคุณ และคุณก็มีเป็นคนที่คิดดีได้กับทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตอ่ะ คุณให้ความหมายที่ดีได้ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะในสายตาของคนอื่นหรือคนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะแย่แค่ไหนนะ แต่คุณน่ะเป็นคนที่มีการ มองโลกในมุมที่ ให้ความหมายที่ดีกับชีวิตได้อ่ะ คุณก็จะเป็นคนที่สามารถก้าวข้ามนะกับเหตุการณ์ต่างๆ และสามารถที่จะ ควบคุมนะ ควบคุมตัวเอง แล้วก็ตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้ดีกว่าคนอื่น ถูกไหม เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยฝนตกเหมือนกันใช่ไหม สมมติวันนี้ฝนตก แต่ว่าบางคนบอกว่าฝนตกแล้วมันเป็นวันที่อัปมงคลน่ะ เวลาคุณมองทัศนคติของคุณมองต่อ ฝนตกเนี่ยว่ามันเป็นวันอัปมงคลเห็นไหม คุณก็อาจจะไม่ทำงานแล้ววันนี้อาจจะไม่พบลูกค้า คุณอาจจะนอนตื่นสาย คุณอาจจะเอื่อยเฉื่อย เพราะว่าคุณบอกว่าฝนตกมันเป็นวันอัปมงคลนึกออกไหม แต่ขณะเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันนะ ฝนตกเหมือนกันแต่อีกคนนึงเขามีมุมมอง เขามีการตีความหรือให้ความหมายกับเหตุการณ์ที่แตกต่างอ่ะ เขาสามารถที่จะให้ความหมาย ที่ดีได้อ่ะ อย่างเช่นบอกว่า เฮ้ย วันนี้ฝนตก เขาอาจจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีละ เป็นวันที่ฤกษ์ดี อะไรอย่างเงี้ย เป็นวันที่ดีเลย ฝนตก ฝนตกทำให้เรารู้สึกสดชื่น ทำให้ต้นไม้มันได้รับน้ำเต็มที่ ทำให้โลกใบนี้มันเขียวชอุ่ม เฮ้ย วันนี้มีความสุขจังเลย เห็นไหม พลังในชีวิตมันก็เปลี่ยนทันที เพราะว่าการให้ความหมายของคุณต่อเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ มันเปลี่ยนพลังงานชีวิตของคุณทั้งหมดเลยนะ ถ้าความหมายที่คุณให้ต่อเหตุการณ์น่ะ คุณบางทีคนดีเข้ามา สิ่งดีๆเข้ามา โอกาสดีๆเข้ามา งานดีๆเข้ามา สินค้าดีๆเข้ามา แต่ทัศนคติของคุณต่อสิ่งนั้นน่ะ มัน เนกาทีฟ นึกออกไหม การให้ความหมายต่อสิ่งนั้นนะ ต่อสินค้านั้น ต่อคนคนนั้น ต่อเหตุการณ์นั้น ต่อธุรกิจ ใดธุรกิจหนึ่ง คุณให้ความหมาย เนกาทีฟ ไป เพราะพลังงานในชีวิตของคุณก็จะติดลบ คุณก็จะผลักสิ่งดีๆออกไปจากชีวิตของคุณ ผลักลูกค้าดีๆ ผลักการเงินนะ ผลักรายได้ออกไปจากชีวิตของคุณ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า ความหมายต่อเหตุการณ์เนี่ย มันมีความสำคัญต่อชีวิต เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ มันอยู่ที่ ตัวเราต่างหากว่าจะให้ความหมาย ให้ความสำคัญกับมันแบบไหน ตีความกับเหตุการณ์นั้นแบบไหน ตีความไปด้านดี คิดดี จิตใจดี พลังงานในชีวิตก็จะเป็น high vibration เป็นพลังงานดีๆ เป็นพลังงานแห่งความสุข เป็นพลังงานแห่งความรัก เป็นพลังงานที่ มันดีอ่ะ มันก็จะทำให้ชีวิตของเราดี แต่ถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์ที่ต่อให้ดีแค่ไหนก็แล้วแต่เข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คุณเป็นคนที่มองโลกแบบติดลบอ่ะ คุณเป็น ให้ความหมายหรือตีความไปในทางลบตลอดอ่ะ คุณก็จะ ขับไล่นึกออกไหมผลักสิ่งดีๆออกไปจากชีวิตของคุณด้วยความคิดของคุณเอง เพราะนั้น สุดท้ายแล้วอ่ะชีวิตของคุณมันเลยเป็นไปตามความเชื่อ นะแล้วก็ความคิดที่คุณมีต่อชีวิต ต่อคุณเองอ่ะต่อชีวิตของคุณเองและต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณต่อผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะคนดีมีไหมบางคนบอกว่าชีวิตนี้ไม่ค่อยเจอคนดีเลย คนดีมีเต็มไปหมดเลย คนทุกคนเป็นคนดีอยู่ที่ตัวเราจะมองข้อดีในคนคนนั้นหรือเปล่าหรือเราจะจับผิดเขาเราจะมองแต่ข้อชั่วของเขา ถ้าคุณสามารถที่จะมองข้อดีนะของทุกๆคนได้คุณจะเห็นคนดีเต็มไปหมดเลยคุณจะเห็นโอกาสดีๆคนดีๆเยอะแยะมากมายเลยเอาเวลามาพิจารณาตัวเองดีกว่าเอาเวลามาดูว่าเราต้อง เปลี่ยนแก้ไขอะไรบ้างเราต้องพัฒนาตัวเองด้านไหนเพิ่มเราจะต้อง แก้ไขนิสัยไม่ดีอะไรในตัวเราดีกว่ามันจะได้ไม่ขาดทุนเวลาชีวิตนะก็เป็นข้อคิดสั้นๆนะจากเหมียวเพราะนั้น วันนี้นะให้ไว้3หลวงพ่อคือหลวงพ่อสตินะทำอะไรต้องมีสติต้อง รู้ตัวนะต้องรู้จริงรู้ลึกรู้จริงรู้มากกับรู้จริงไม่เหมือนกันนะรู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่มันสร้างประโยชน์ในสิ่งที่มันสร้างแก่นสารให้กับชีวิตมันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมันทำให้การเงินของเราเติบโตมันทำให้ความรักของเราดีเนี่ยรู้จริงรู้ลึกในสิ่งที่มันสำคัญจริงๆแต่รู้มากอาจจะไม่ได้รู้จริงนะรู้มากอาจไม่ได้หมายความว่ารู้จริงก็ได้และสิ่งที่รู้อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับชีวิตไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นไม่ได้ทำให้การเงินแข็งแรงขึ้นไม่ได้ทำให้ความรักมันเติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นคุณต้องมีหลวงพ่อสติติดเอาไว้นะหลวงพ่อนิ่งหลวงพ่อทนอะไรจะผ่านเข้ามาในชีวิตก็แล้วแต่นิ่งได้นะคะทนได้นะทนต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆทนต่อความยากลำบากทนต่อความเหน็ดเหนื่อยนะทนได้เนี่ยหลวงพ่อทนนะทนไว้ก่อนนะ ทนได้อึดได้นะหลวงพ่อนิ่งหลวงพ่อทนนะ รอได้ไม่ต้องรีบก็ได้นะคะ คนที่ขับรถเร็วเกินไปเนี่ย นะขับรถ180เนี่ย คุณอาจจะถึงเป้าหมายเร็วแต่คุณอาจจะ ตอบไม่ได้ด้วยซ้ำว่าระหว่างทางเนี่ยคุณผ่านอะไรมาบ้างอะไรที่ควรจะทิ้งมันไปบ้างนะอะไรควรจะตัดออกอะไรควรจะเติมเข้ามาในชีวิตคุณจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าคุณผ่านร้านอะไรมาบ้างนะมีร้านข้างทางนะที่คุณผ่านมาระหว่างที่คุณขับไปที่เป้าหมายเนี่ยมีร้านไหนมันน่านั่งมีร้านไหนน่าซื้อคือความสุขระหว่างเส้นทางของคุณอาจจะหายไปเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องขับรถ180กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ เร็วเกินไป คุณขับช้าหน่อย แต่ว่าคุณก็ไปถึงเหมือนกัน แต่คุณขับด้วยสติ คุณสามารถที่จะมีความสุข มีความสงบสุขได้นะ ชมวิวข้างทางไป เรียนรู้นะ มองไป เออ ร้านนี้มันน่านั่ง ร้านนี้มันรกไปนะ ร้านนี้มันขายดี วิวตรงนี้สวย วิวตรงนี้ ดี อะไรเงี้ย คุณได้มีการ ทบทวนชีวิตของคุณน่ะ คุณสามารถจะตอบได้ว่าคุณผ่านอะไรมา และมันให้บทเรียนอะไรกับคุณบ้าง คุณได้ให้ความหมายหรือให้คุณค่ากับสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ มันให้ปัญญาอะไรกับเราบ้าง คนนี้เข้ามาเขาสอนให้เราเป็นคนที่มีสติปัญญาขึ้น คนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น มันทำให้เรามีสติปัญญาขึ้นไหม มันทำให้เราควบคุมอารมณ์มากขึ้นไหม มันทำให้เราเนี่ยใจเย็นขึ้นไหม มันทำให้เราเนี่ย รักตัวเองอย่างถูกต้องหรือเปล่า แล้วมันทำให้เราให้อภัยเป็นไหม มันทำให้เรารักและเมตตาผู้อื่นมากขึ้นไหม คือระหว่างเส้นทางเนี่ย ถ้าคุณขับรถชีวิตของคุณแบบมีสติแล้วก็ไม่เร็วเกินไป ช้าก็เพื่อที่จะเร็วนะคะ ไม่ได้ช้าเพื่อช้านะ ช้าเพื่อที่จะเร็วนะคะ ทุกวันนี้ทุกคนเร็วนะ สุดท้ายก็พลาดซ้ำๆใช่ไหมคะ เพราะเราขาดสติไงนะ เพราะนั้นหลวงพ่อสติต้องพกเอาไว้นะคะ นะ หลวงพ่อนิ่ง หลวงพ่อทน หลวงพ่อสติรอได้นะ รอได้นะ นิ่งได้ ทนได้ รอได้ ช้าได้นะคะ แล้วชีวิตจะได้ดีนะคะ วันนี้เหมียวขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อย่าลืมหลวงพ่อที่เหมียวให้ไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ จำไว้นะคะว่าหลวงพ่อนี้เป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกแล้ว ไม่ต้องไปวัดไหนแล้ว ถ้าเราเป็นคนจิตใจดี เราเป็นคนไม่โลภ เราเป็นคนที่ไม่โกรธ ไม่หลง ไม่มีความ เราสามารถ เกลานะใจตัวเองนะได้ตลอดเวลานะ เราทำความสะอาดใจของเราอยู่ที่ไหนมันก็เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะ เวลาไหนถ้าเราคิดดีมันก็เป็นเวลาที่ดีนะ เวลาทุกเวลามันมีค่าเท่ากัน วันเวลาทุกเวลามันมีค่าเท่ากันนะคะ เวลาทุกเวลาเนี่ยเสมอกันนะ ไม่ว่าจะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ทุกเวลามีค่าเสมอกันนะ ดีหมด ดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราคิดดีทำดีพูดดี มันคือฤกษ์งามยามดีทั้งหมดเลยนะ เวลามันไม่มีความเป็นบวกเป็นลบ ใจเราต่างหากที่ไปใส่ความเป็นบวกเป็นลบให้กับเวลา นึกออกไหม แต่ถ้าวันนี้เรามีสติกำลังสติของเราแข็งแรงพอ ทุกวันทุกเวลาคือฤกษ์งามยามดีหมด ถ้าเราคิดดีนะ พูดดี ทำแต่สิ่งดีๆ ทำแต่ความดีชีวิตได้ดีแน่นอน ความดีมีอยู่จริงนะ เหมียวการันตียืนยัน แต่คุณต้องสร้างความดีด้วยตัวของคุณเอง ด้วยความเพียรในชีวิตของคุณ ด้วยสัจจะในชีวิตของคุณ ด้วยวินัยในชีวิตของคุณ นะไม่ใช่นั่งรอความดี แต่คุณต้องทำความดีให้กับดวงของคุณ ให้กับเวลาทุกช่วงเวลาในชีวิตของคุณ ต้องสร้างขึ้นมาค่ะ เราเกิดมาเพื่อสร้างชีวิตของเราให้เป็นคนดีที่มีความสุขความสงบนะ ไม่ใช่ใช้ชีวิตไปตามชะตากรรมนะ ไม่ใช่ปล่อยใจไปตามกิเลสตัณหา ปล่อยใจไปตามอารมณ์ ทำอะไรตามอารมณ์ตามใจตัวแล้วมันจะได้ดีได้อย่างไรนะคะ ก็วันนี้ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามเหมียวด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะในปี 2021 นะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีความสุข แล้วก็ชีวิตดีนะคะ ขอให้ชีวิตของทุกท่านได้พบพานแต่ความดีงามตลอดไปนะคะ เป็นคำอวยพรที่แบบครบเครื่องแล้วนะคะ พบพานแต่ความดีงามไม่ต้องพบชั่วแล้วเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะมีความสุขนะคะ ฝากติดตามเหมียวด้วยนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากแบ่งปันนะคะ เพื่ออาจจะไปเป็น ช่วยเพื่อนนะ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ ที่ใครที่กำลังตกยาก ใครกำลังไม่มีทางออกในชีวิตนะคะ บางทีเขาฟังเหมียวเขาอาจจะได้ปัญญาตื่นรู้ขึ้นมา แล้วก็มีกำลังใจในชีวิตนะคะ เขาให้ธรรมะเป็นทานนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ทุกท่านเป็นผู้มีพระคุณในชีวิตของเหมียวค่ะ และแฟนคลับของเหมียวทุกคนน่ารักทุกคน จิตใจดีทุกคนนะคะ จิตใจดีมีเมตตาทุกคน วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะ